วัน Free Day อี พี สองคลิปนี้อยู่ๆก็เป็นวัน
คลิป
free day โดยไม่ตั้งใจนะทุกคนเช้านี้จีก็มีไปส่งสติกเกอร์ให้ร้านกาแฟแล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดขากลับก็แวะซื้อมาม่ามาสามห่อกลับมาก็จะมาทำกับข้าวต่อ เมนูที่ทำวันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกะปิ อย่างที่เคยบอกไว้เลยทุกคนว่าจีอะตำน้ำพริกกะปิไม่ค่อยเป็น และเวลาทำอาหารก็ไม่ค่อยเปิดดูสูตรซะด้วย ส่วนใหญ่ก็ทำตาม feel ที่ตัวเองถนัด แต่เมนูน้ำพริกกะปินี่บ่ได้จริงๆเลยทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าต้องเปิดหาดูสูตรบ้างแล้ว เสร็จแล้วแต่หน้าตาสีสันก็จะแปลกๆ ในส่วนของน้ำพริกกะปิเสร็จแล้วก็จะมาทอดไข่ชะอม ระหว่างไปส่งของก็แวะซื้อผักชะอมมามัดหนึ่งผักกระเฉดกับผักบุ้งที่ซื้อมาเมื่อหลายวันก่อน ก็จะมาผัดกับน้ำมันหอย จีก็จะเพิ่มลูกโดดลงไปด้วยเพื่อความแซ่บ จากนั้นก็เปิดไฟแรงๆเลย ผัดแป๊บนึงก็เป็นอันเสร็จแต่เมนูของเราก็ยังไม่หมดอยู่แค่นี้ วันนี้จีก็จะทำต้มจืดเต้าหู้ด้วย ตั้งน้ำใส่ซุปก้อนรอให้เดือดแล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไป พอผักสุกได้ที่แล้วก็ใส่เต้าหู้กับต้นหอม แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกไทยป่นตามชอบได้เลย เสร็จแล้วพร้อมกินมาก แต่ก็นึกได้ว่ามีปลาทูที่เหลือจากการทำยำขนมจีนวันนั้น ก็เลยเอาเข้าหม้ออบลมร้อนแล้วเอามากินด้วยซะเลย คือเมนูทั้งหมดเนี้ยซีตั้งใจทำเป็นมื้อกลางวันแล้วก็เผื่อสำหรับมื้อเย็นด้วย แต่ช่วงเย็นเด็กเอ็นดันชวนเราออกไปหาอะไรกินข้างนอก นางบอกว่าฝนตกมาหลายวันแล้ววันนี้อากาศดีเหมือนจะไม่มีฝน ก็เลยถือโอกาสมานั่งผ่อนคลาย แล้วก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศด้วย ร้านเนี้ยวิวดีมากเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำปิงเลย แต่ลมก็จะค่อนข้างแรงนิดนึง ตอนนี้เมนูที่เราสั่งไปก็มาเสิร์ฟแล้ว ชุดนี้ก็จะเป็นชุดหมูจุ่ม ชุดนี้ถ้าจะไม่ผิดราคาก็น่าจะ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะทุกคนถูกมาก อันนี้ก็คือพล่าแซลมอนเป็นเมนูโปรดของเด็กเอ็น ส่วนจีไปไหนมาไหนก็สั่งแต่ส้มตำกินงงมาก วันนี้ก็จะมาให้เด็กเอ็นชิมพล่าแซลมอนโชว์นิดนึง บอกเลยว่าเมนูเนี้ยถูกใจนางสุดๆ เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้ว ทุกคนดูเมฆข้างหลังดีเยอะมาก ในใจก็แอบกลัวว่าฝนจะตกอยู่เหมือนกัน แต่ก่อนมาเราก็ดูพยากรณ์อากาศมาแล้วนะ วันนี้เขาบอกว่าฝนไม่ตก เราก็เลยอาเชื่อพยากรณ์ก็ได้ ก็เลยกินอาหารแบบ enjoy ไปเลยทุกคนมื้อนี้ ใครอยู่เมืองตากก็ลองไปชิมดูนะ ร้านเนี้ยรสชาติอาหารเขาอร่อยเลย